นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่สั้นนะ20 นาทีคุยกับพี่ปูนะครับผมกับพี่ปูเนี่ยคุยกันเนี่ยด้นสดตลอดนะสคริปต์ดูเนี่ยไม่มีนะไม่มีนะไม่มีเลยครับถามกัน น่ากินกาแฟคุยกับพี่ปูไปนะครับหัวข้อนี้นะผมจะคุยกับพี่ปูนะครับว่า รถใหม่ นะครับไม่ใช่รถใหม่ครับรถที่หมดประกันแล้วนะครับไม่ต้องเข้าศูนย์บริการคือมันก็ต้องพูดตรงๆว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ รถหมดประกันแล้วก็ยังเข้าศูนย์ต่ออันนั้นก็จบถือว่าเขาพอใจจะเข้าศูนย์ต่อ5 ปี6 ปี10 ปีหรือไปถึง20 ปีเลยก็ตามอันนั้นคือ เขาต่อเนื่องกับศูนย์บริการแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็ใหญ่พอเหมือนกันที่จะถามว่าฉันไม่เข้าศูนย์แล้วเนี่ยแล้วฉันต้องดูแลอะไรบ้างนะครับฉันไม่เข้าศูนย์ได้ไหมนะครับอู่ไหนดีทำยังไงดีที่จะบำรุงให้เหมือนศูนย์เดี๋ยวคุยกับพี่ปูเรื่องนี้กันครับ เดินกล้องเลยนะพี่ปู
ครับ
ไม่มีสคริปต์นะเหมือนเดิม ไม่มีโพยนะพี่ด้นสดตั้งแต่ผมทำคลิปกับพี่ปูมานี่ไม่เคยมีสคริปต์เลยนะ
ไม่มีครับ ครับ
ไม่ใช่มั่วนะก็คือไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมบก.ชอบถามแทรก เพราะว่าผมไม่มีคนมาจดให้ว่าผมจะถามพี่ปูบางทีพี่ปูพูดมาปุ๊บผมนึกออกพอดีว่าผมจะถามพี่ปูว่าไงก็ เลยต้องพูดแทรกนิดหนึ่งถามแทรกถ้าไม่ถามแทรกบางทีลืม
ครับ
พี่ปู
ครับ
สมมติว่าผมไม่สมมติอะ รถที่มันจะหมดมันหมดประกันละไม่เข้าศูนย์ต้องดูแลไงบ้างพี่
คือเบื้องต้นนะมันต้องแยกเป็นสองอย่างก่อน นะสำหรับอย่างที่บกบอกอ่ะ
ครับ
คือหมดแล้วบางคนก็ยังเข้าอยู่
ครับ
นะกับที่ว่าไม่เข้าแล้วหาอู่ข้างนอก
ครับ
ก็ต้องมาเลือกดูว่า คุณภาพนะแล้วก็ความไว้วางใจกัน
อืม
นะครับการไม่มั่ว
ครับ
ความจริงใจกับลูกค้าอันนี้สำคัญนะฮะส่วนคนที่ว่าเขาเข้าศูนย์ต่ออันนั้นก็คือเขาทำตามระยะของเขา
อืม ครับ
20,000 กิโลศูนย์ดูอะไร พอขึ้นไปหลัก150,000ทะลุไปแล้วหรือว่า200,000 กว่า220,000เขาดูอะไรเขาก็แค่ดู ไม่มีรั่วไม่มีซึมเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ถามว่ามันเสียไหมมันเริ่มเสื่อม
มันเริ่มเสื่อมแล้วพูดง่ายๆ
มันเริ่มเสื่อม
ศูนย์เดี๋ยวนี้เขารับประกันกันกี่ปีรถ3 ปี
3 ปีหรือ
อาจจะมีแลบ5 ปี
ขับ
นะครับหรือกี่กิโล
100,000 กิโลบ้าง150,000 กิโลบ้าง
โอเคเราว่ากันตรงๆงั้นสรุปคร่าวๆ3
ครับ
โลของอย่างของผมเนี่ย3 โล3 ปี3 ปีแสนกิโล
ครับ ครับ
หรือ3 ปี150,000 นะครับส่วนใหญ่คนใช้ถ้าเป็น5
ครับ
ปีนี่คนใช้ประมาณกี่กิโลแสนขึ้นแสน
คือ ขึ้นแสนหมดนะคือถ้าขับปกติอะนะก็เฉลี่ยไปปีละ20,000 โล
ปีละ 20,000 โลนะครับแบบปกติไม่ได้มากเกินไป
นะฮะ ครับ ครับ
มันก็จะมีการดูแลอย่างนี้ ถ้าพื้นฐานก็คือของเหลว
ของเหลว
นะครับของเหลวก็เช่นน้ำมันเครื่อง
ครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก
นะเครื่อง อ่า
นะน้ำมัน power ถ้ามีน้ำยาหม้อน้ำ
อ่า ครับ
ครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
น้ำมันเกียร์ ครับ
ผ่านเฟืองหน้าอะไรก็ว่ากันไปครับ
นั่นคือของเหลวที่จะต้อง เปลี่ยนตามระยะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ารถไม่มีปัญหาก็พูดได้ง่าย เขาก็จะบอกว่าเอออู่นอกแล้วจะได้มาตรฐานหรือเปล่าอู่นอก
อืม
มันจะแพงกว่าหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่อู่นอกยังไงก็ถูกกว่าศูนย์
ถูกกว่าครับ
มันจำเป็นเหรอต้องถูกกว่าศูนย์
มันถูกกว่าเพราะหนึ่งด้วยที่ว่าโครงสร้างเราไม่ได้ใหญ่เหมือนศูนย์บริการ
อ่าอ่าอ่า
นะอย่างโครงสร้างศูนย์บริการเนี่ยเขามีต้นทุนที่ว่าเขาสูงกว่า
เขามีต้นทุน เราต้องพูดตรงๆเขามีต้นทุนเขาสร้างกัน 200 ล้านนะ
ใช่ครับเขามีต้นทุน ใช่ครับของเราสร้างแบบขี้เล็บ
เขาสร้างกัน200 ล้านอ่ะนะครับก็เหมือนขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะโอ้โหเด็กเสิร์ฟเรียงเป็น20
<laughs> ครับ ใช่ครับ
คนเลยมาขายชามมา25ก็เจ๊งกัน
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ทุกชามมันมีค่าเด็กเสิร์ฟอยู่ในนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับกับค่าสถานที่เนาะเราพูดกันง่ายๆนะฮะแล้วอย่างนี้อย่าง
ฮะ
Liqui Moly เนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะ
ครับ
น้ำมัน Liqui Moly กับน้ำมันศูนย์นี่ใครแพงกว่ากันพี่
อ่ามันอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คุณภาพน้ำมันก่อน
ครับ
เพราะว่าน้ำมันศูนย์เนี่ยลูกค้าก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยใครเป็นคนผลิตให้วะ
อืมอืมอืม
อันนี้เรื่องหนึ่งละนะ
อ่า
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ถึงที่ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ต้องใช้อย่างนี้รุ่นนี้ต้องใช้อย่างนี้
อ่าอ่า
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีระบบใหม่ขึ้นมาเกิดขึ้นในรถยนต์
ครับ อืม
ยูโร3 4 5
ครับ
มันจะมีขึ้นมาละ
สรุปยังไม่ตอบคำถามหมดเลยเมื่อกี้
ก็คือว่า
<laughs> ถ้าณวันนี้ liquid แพงกว่าของศูนย์ไหมถ้าเป็นรีโวของผม
คือถามว่าจริงๆถ้าทั่วๆไปนะไม่ได้แพงกว่า
นะครับ
นะไม่ได้แพงกว่าเลย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
คราวนี้อ่ะผมตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่ง บางคนที่ผมอ่านในโซเชียลนะเขาก็จะบอกว่า อุ้ยยังให้ใช้ของศูนย์ก็ต้องดีที่สุดผมไม่ได้พูดนะว่าศูนย์ยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าคำว่าดีที่สุดเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกใช่ไหม
ครับ
ว่าศูนย์ไปจ้างใครผลิตน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
แล้วผลิต ให้แพงให้ถูกหรือว่าลดต้นทุนอะไรยังไง
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องข้างนอกอันนั้นหมายความว่าเราเลือก
เลือกได้
จะเรียกว่าอะไรเราเลือกชะตาชีวิตของเราเองได้
ใช่ครับ
นะครับว่าเราจะใช้ยี่ห้อไหนประมาณนั้นนะครับบางคนก็เลยเลือกแบบว่าเอ้ยฉันนิยมชมชอบยี่ห้อนี้ฉันเอายี่ห้อนี้ดีกว่า
ฮะ ครับ ครับ
นะประมาณนี้แต่บางคนก็บอกว่า ฉันไม่เชื่อฉันไปศูนย์ดีกว่าก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ในต้องแล้วแต่
ไปศูนย์ก็แล้วแต่ไปนะครับแต่ถ้าสมมุติคน
ฮะ
ผมกล้าพูดว่าถ้าคนไม่ คิดว่าจะเข้าศูนย์แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมี อู่ประจำ
ใช่ครับ
นะครับมีอู่ประจำอย่างของพี่ปูนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฮะ ครับ
นะครับแต่งานหนักงานเครื่องไม่รับ
ไม่รับแล้วฮะ
เพราะว่างานเครื่องก็เป็นอีก เหมือนหมอใหญ่
ใช่ครับ
ต้องผ่าตัด
ครับ
ต้องยกเครื่องต้องมีซ่อม
ฮะ
นะครับ รถยนต์เนี่ยนะฮะพี่ปูเชื่อมั่นว่า ถ้าเราดูแลน้ำมันเครื่องอย่างดีของเหลวไหลเละเนี่ยนะเหลวก็น้ำมันเครื่องนะครับไหลก็พวกน้ำมันเชื้อเพลิงเละก็พวกลูกมงลูกหมาก
ครับ ครับ
พวกนี้นะครับที่ผมอุปโลกคำสามคำนี้ขึ้น <laughs> นะครับเหลวไหลเละเนี่ยถ้าดูแลอย่างดีเนี่ยอย่างเครื่องยนต์กับน้ำมันเกียร์เนี่ยพี่ปูว่าเครื่องยนต์ถ้าผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะและดูแลอย่างดีเนี่ย เกิน2 ล้านโลหรือ3 ล้านโลไหม
โอ้โหไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างที่เห็นเห็นกันนะส่วนใหญ่จะเกินหลักล้านกิโล
มันมีคนขับรีโวเกิน2 ล้านโลนะเพิ่ง
ครับ มีก่อนรีโวก็มีพวกรถตู้ที่ว่ารถทัวร์นำเที่ยวรถตู้นำเที่ยวเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
เกิน
เกิน
ใช่ครับ
นะครับเกินเนี่ยผมก็อยากจะเอาคันนี้ เป็นโปรเจกต์ของผมว่าวันนี้ผมอายุ55วันนี้ผมเดินทางไปอีก10
ฮะ
ปีคันนี้ขึ้นล้านโล
ครับ
ขึ้น2 ล้านโลผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันก็ตื่นเต้นนะ
ครับ
ก็ถ้าเราดูแลให้ดีตั้งแต่วันนี้
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกพี่ปูอะไร
อะไร ใช่ครับ อะไรอะไรเนี่ยก็ต้องแยกอีกบางตัวเนี่ยจำเป็นต้องเบิกที่ศูนย์
อะไร ครับ
นะอย่างเช่นพวกท่อยางต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่มันดัดโค้งงอท่อน้ำหลังเครื่องหรือว่าที่มันโค้งต่างๆเนี่ยข้างนอกมันเป็นของเทียมดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่ของแท้คุณภาพจากความคงทนเนี่ยมันไม่ทน
อ่าอ่า อืมอืม
มันไม่เหมือนกับของแท้ของแท้เนี่ยอย่างท่อน้ำเส้นหนึ่งนะบางที5 ปียังนุ่มอยู่เลยถ้าดูแลดี
ครับ ครับครับอืมอืม
นะฮะ ไม่มีการเติมน้ำเปล่าเข้าไปไม่มันจะไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่ะ ครับ
อ่าอ่าอ่าของ
ถ้าท่อนอกทั่วไปราคาถูกกว่าแต่เกิดอาการบวม
ครับ
ครับนะฮะเป็นอย่างนี้ไป
อืมอืมอืมผมก็ยังเชื่อมั่นว่าของแท้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะรถตลาดอย่างยี่ห้อทั่วๆไปเนี่ยไม่ใช่รถยุโรปเนี่ย
ครับ ฮะ
ของแท้ก็ดูแล้วก็คือถ้าใครขับรถยุโรปมาแล้วนะ
ครับ
แล้วมาขับพวกรถญี่ปุ่นพวกนี้กลายเป็นรถญี่ปุ่นนี่ราคาถูกไปเลยนะหมายถึงอะไรนะอะไร
ฮะ ใช่ครับ
เพราะไอ้พวกนั้นนี่ราคากันแบบโทษทีนะอย่างไดอะไรนะไดชาร์จ
ฮะ ครับ
ถ้ารีโวผมเพิ่งเปลี่ยนมานี่ตกประมาณเท่าไหร่20,000
ครับ
แล้วหรือเปล่าประมาณแต่ถ้าเป็น BM ก็จะตก5-6
BM
หมื่น
ใช่ครับ
ราคามันต่างกันเยอะเลย
ต่างกัน ครับ
นะครับมันก็กลายเป็นว่าไอ้รถญี่ปุ่นนี่ ราคาถูกไปเลยคราวนี้มันก็จะมีการดูแลรถยนต์นอกศูนย์เนี่ยศูนย์ส่วนใหญ่จะเน้นเปลี่ยน
เปลี่ยน
เพราะอะไรเขาไม่เน้นซ่อม
หนึ่งหนึ่งเขาเรื่อง
ไดเสียเนี่ยเขาไม่พูดเลยนะเรื่องเปลี่ยนลูก
เขาก็ไม่พูดฮะเปลี่ยนทั้งลูกเลย
ปืน เขาเปลี่ยนทั้งลูกเลย
เพราะว่าหนึ่งเสียเวลา
อืม
สองลูกค้าบางคนก็จะคือด้วยลูกค้าหรือว่าช่างเนี่ยถึงแม้ว่าเขามีข้อกำหนดอยู่แล้วเนี่ยว่าต้องเปลี่ยนเฉพาะตัวแต่ไงก็สู้ของใหม่ไม่ได้
ครับอืม
ฮะต้องเปลี่ยนลูกปืนต้องเปลี่ยนไดโอดเปลี่ยน สะพานไฟเปลี่ยนทองแดงทองแดงขดแม่ลงแม่เหล็กคาน
อ่ะ พูดง่ายๆมาตรฐานศูนย์คือเปลี่ยนยกชิ้น
ใช่ครับ
ก็กลายเป็นดีที่สุด
ดีที่สุด
แต่พอเราไม่ไปเปลี่ยนยกชิ้นเราไปอู่นอกอู่ข้างนอกก็จะเปลี่ยนเฉพาะอย่าง
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้มันก็แล้วแต่ฝีมือ
ถูกต้องครับ
นะครับมันมีการถอดมันมีการใส่มันมีการประกอบ
อ่า ครับ ถูกต้องครับ
นะครับบางทีมันก็โทษทีมันอาจจะมีการลำดับอะไรที่ใส่ไปผิด
ฮะ
นะ <laughs> อะไรเงี้ยผมคาดเดานะผมคาดเดานะมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมัน
<laughs>
รถมันก็จะไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ก็บอกว่าคุณเสียชิ้นไหนก็คุณก็เปลี่ยนเลย
ครับ
อย่างปีกนก
เปลี่ยนทั้งปีก
เปลี่ยนทั้งปีก
ครับ
บางคนบอกอ้าวแล้วทำไมไม่อัดออกแล้วเอาแต่นั่นเขาบอกเปลี่ยนทั้งปีกก็มาตรฐานมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ
นะฮะก็
ไหนจะบูทยางไหนจะลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ศูนย์ก็บอกเปลี่ยนอะไรอีกที่ศูนย์บอกจะเปลี่ยนเกียร์
เกียร์
ถ้าพัง
ครับ
ศูนย์บอก 200,000
ครับ
เราไม่ คุยกันเรื่อง overhaul เกียร์
ครับ
นะครับศูนย์บอก overhaul ไม่รู้ จะรับประกันยังไงใช่ไหม
แล้วก็ออกมาจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ก็คือยกลูกเลย
อ่า ใช่ครับ
อย่างเรื่องเกียร์เนี่ย ถ้าเราต้องการให้มันอยู่กับเรายาวๆ เราก็ต้องเรื่องน้ำมันเกียร์
ครับ
นะครับเฮ้ยพี่ปู คำว่าเกียร์เนี่ยสมัยก่อนเลยพูดกันตรงๆนะคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นไหนก็ตามหรือรุ่นพี่ปูเนี่ย
ครับ
เราจะไม่เคยได้ยินว่าเกียร์มันมีปัญหาเลยเพราะส่วนใหญ่เป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาใช่ครับ
ข้างในมียางไหมเกียร์ธรรมดา
มันอย่างเงี้ยข้างในก็จะมี synchromesh มีเฟืองแต่ละเกียร์แต่ละเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ก็ว่ากันไป
อ่า อ่า ไล่กันไปเลย
ครับก็จะไล่กันไป
โยกไปโยกมาให้ไปขบกัน
ถามว่ามีซีลยางไหมมี
อ่า
นะ ซีลท้ายเกียร์มี
ครับ
นะมีซึ่งว่ามีหลายตัวที่ว่าเป็นซีล
ครับ
ขับอยู่ข้างใน
แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความลงความร้อน
ก็ไม่มีปัญหา ครับ
บางคนบอกโอ้โหเกิดมาตั้งแต่รุ่นทุกวันนี้เป็นป๋ากันแล้วอยู่วัย70นะถ้ายังใช้เกียร์ธรรมดาอยู่ก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
ครับ
ผมก็กระซิบว่าถ้าป๋ายังไม่เคยใช้เกียร์อัตโนมัติป๋าอาจ จะสรุปชีวิตไม่ได้ว่าเฮ้ยเกียร์อัตโนมัติแม่งยุ่งยากกว่าเกียร์ธรรมดาเยอะเลยใช่ไหมพี่โอพูดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับเกียร์ธรรมดา ครับใช่ครับถูกครับ
เพราะอะไรข้างในเกียร์อัตโนมัติมันมีโครงสร้างอะไรมีแผ่นคลัตช์เปียก
มัน หมายถึงเกียร์อัตโนมัติใช่ไหมมีชุดแผ่นคลัตช์ซึ่งว่าซ้อนกันอยู่เนี่ยเยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ อ่า อ่า
เป็นตัวที่ว่าช่วยขับเคลื่อนนะไหนจะมี torque converter อีก
ลูกตุ้มฟักทองอ่า
ลูกตุ้มฟักทองนะที่เป็นตุ้มเหวี่ยงเพื่อให้เกิดแรงขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็มีการระบายน้ำมันขึ้นลงเพื่อ ให้ชุดคลัตช์เนี่ยทำงานแล้วส่งต่อออกมามีการระบายความร้อนมีสมอง
อื ม อืมมีสมองอีก
ไหล ไปแต่ละ solenoid โอ้ยิงกันเยอะแยะไปหมด
อ พูดง่ายๆถ้าน้ำมันเกียร์สกปรกมีผลต่อเกียร์อัตโนมัติ
ครับ มีครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิม ตีเป็น Mighty X แล้วกัน
ครับ
น้ำมันเกียร์สกปรกล้างครั้งปี200,000ไม่เคยเปลี่ยน
ก็ยังขับได้
ก็คือรถ กำลังจะพูดว่ารถรุ่นเก่าแม่งอึด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่างั้นคุณก็ไปขับรถรุ่นเก่าสิ มันจะได้อึดแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย
มันไม่ได้ ฮะมันเหนื่อย
นะ กว่าจะขึ้นถึง100ใช่ไหมกว่าจะขึ้นถึง100รถยนต์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้0ถึง160มันเสกได้
ครับ ใช่ครับ ครับแป๊บเดียวเองฮะ
ปื๊ด รถสมัยก่อน0ถึง160โอ้โหมันต้องใช้ระยะทาง
ใช่ครับ
มันจะใช้ระยะทางพอความเร็วตกลงไปเช่น
ใช่ครับ อ่า
ขึ้นมีรถตัดหน้าหรือเราต้องเบรกหย่อนความเร็วขึ้นมาโอ้โหกูต้องเชนใหม่อีก
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
แล้วก็เริ่มรอบใหม่ขึ้นไปกว่าจะไล่ขึ้นถึง 160แต่เดี๋ยวนี้พอรถรุ่นใหม่ๆมา
ครับ ครับ
มีรถตัดหน้าหรือว่ามีรถอะไรที่เราต้องชะลอ
ฮะ
ยกคันเร่ง160ล่วงมาเหลือ120 เรื่องมาถึง100นึงกดใหม่ปื
ฮะ เปิด๊
ดก็160แป๊บเดียว
ใช่ครับ
และเกียร์เดี๋ยวนี้สมัยใหม่อีกอย่างรีโวนี่ยังถือว่าแค่6 speed
ครับ
ไปเจอเกียร์แบบ Ford
10 speed
10 speed เกียร์โคตรดีเลย
มิตซู8 speed ครับ
เกียร์โคตรดีเลยมันนุ่มนวลกว่านะครับร้อยต่อ
ครับ มันต่อเร็วมากไงฮะ
มันต่อเร็วมากเกียร์พวกนี้ก็พูดง่ายๆ
ครับ ก็ต้องดูแลดีขึ้นไปอีก
แต่เนี่ยแหละผมพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าผมไปศูนย์หมายถึงเลขศูนย์นะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไปดูถูกศูนย์เขาก็ทำไมบอกให้น้ำมันเกียร์บางยี่ห้อชั่วชาติถึงค่อยเปลี่ยนนะครับ lifetime warranty เนี่ยผมว่าเราต้องดูแลให้มันใกล้ชิดกว่านี้
ครับ
นะคือถ้าเกียร์พวกนี้มันพัง ถ้าอย่าง ศูนย์ก็บอกว่าอย่างรีโวก็ตกประมาณ 200,000 มีทอน
ครับ
หลักพัน ถ้าเป็นรถยุโรปก็ตกเท่าไหร่พี่ปุ๊ 300,000 500,000
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเนาะแต่โอ้ฮอนก็โคตรราคาแพงเลยพี่
ใช่ครับมันไม่ใช่ง่ายๆไงเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยอย่างพวกตระกูลเบนซ์เนี่ย มันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าใช้เครื่อง ของเบนซ์
อ่า
นะในการที่ว่าขนาดในขนาดที่ว่า ประกอบเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่า
ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดเท่าไหร่ เกียร์จะต้องต่อ
ครับ
นะมันจะมีการคำนวณเครื่องสตาร์ของเบนซ์นะครับจะเป็นลักษณะที่ว่าต้อง
อืม ครับอืม
ให้มันรู้จักกันด้วย ต้องทำการที่ว่าเชื่อมต่อให้มัน
อืม
รู้ว่าเฮ้ยเปิดเท่านี้นะลิ้นปีกผีเสื้อเปิดเท่านี้เกียร์หนึ่งทำงานพอกดขึ้นไปอีกหน่อยเกียร์สองเกียร์สามโดยที่ว่าไม่เกิดอาการที่ว่ากระตุกกระชาก
อ่า
ให้มัน smooth ขึ้นมา
พี่ปูพูดลึกแล้วเริ่มงงแล้ว <laughs>
ครับเหมือนซีวิกรุ่นใหม่ๆเนี่ยฮอนด้าเนี่ย เกียร์บางคนไม่รู้ส่งเกียร์ไป overhaul กรุงเทพกลับมาพอเขาทำเสร็จมันไม่รู้จักกันอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าอ่ะ
มันต้องมีการ learning กัน
อันนั้นเดี๋ยวจะคุยแล้วลึกเกินไปลึกเกินไปผมกำลังจะบอกว่าวิธีการดูแลผมก็ไปดูคลิปหลายหลายคลิปนะในโซเชียลเดี๋ยวนี้มันง่ายนะครับ
ครับ
เรื่องน้ำมันเกียร์เราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมันจะทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำมันเกียร์อยู่กับเราได้นานเดี๋ยวนี้ก็จะมีในเรื่องของการใส่ oil เกียร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ บางคนก็บอกอ้าวก็โรงงานไอ้คำนี้ผมได้ยินมามากเลยนะก็โรงงานเขาผลิตวิศวกรเขาผลิตนะครับเขาก็ต้องทำมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อคืนดูคลิป ยุโรปรัสเซียเมื่อวานเมื่อคืนผมดูคลิปรัสเซียโอ้โหหิมะมันตกตลอดผมก็นั่งคิดเออว่ะ รถเราจริงๆอ่ะพวกญี่ปุ่นนี่มันก็ใกล้กับรัสเซียนะตรงข้ามกันเลยนะก็รัสเซียหิมะแม่งก็ตกข้างนู้นเวลามันผลิตอะไรขึ้นมามันก็เลยต้องคำนวณไปถึงแดนหิมะ
ครับ อืม
มันก็ลืมคำนวณโซนเอเชียด้านใต้ว่า มันเลยทำอะไรให้อุ่นให้มันร้อนๆไว้ก่อน
ครับ
เพราะเวลามันติดลบเนี่ยบางทีมันติดกันที20 องศา 30องศา
20 30นะ ครับ
แต่พอบ้านเรานี่มันบวก40องศาเดี๋ยวเมษานี่ก็44องศา
ครับ
โอ้มันกลายเป็นว่าบ้านเราเกียร์เลยอายุมันสั้น
ถูกต้องครับ
กลายเป็นน้ำมันเกียร์ร้อนเกิน
เกินสเปคมัน
ร้อยกว่าร้อยกว่าตลอดพูดง่ายๆนะครับคนขับอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าทางเรียบพอมาดันดอยทีไร
<laughs> ครับ
รถใหม่ป้ายแดงก็น็อกคาดอยได้
ไฟโชว์
เพราะอะไรครับมันแผ่นคลัตช์หรือว่าเป็นอะไรฮะ
มัน มันไม่ใช่มันเกิดจากที่ว่าด้วยรถรุ่นใหม่เนี่ยระบบ safety มันดี
อืมอืม
นะครับคือเขาป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับเครื่องยนต์กับระบบเกียร์
อ่า
นะก็เลยสั่งเป็นรูปฟันเฟืองบ้าง ขึ้นบ้างหรือไม่ก็อาจจะมีการขับเคลื่อนที่ว่าไม่ไป
อ่า
ฮะ
อ่า
ซึ่งว่าตรงนี้ผมเองผมก็เจอลูกค้าโทรมาถาม
ครับ อ่า
ครับก็บอกว่าเปิดฝากระโปรงเลยพี่จอดรถครึ่งชั่วโมง
ครับ
ยืนจุ้ยก่อนเลย
อืมอืม
สักพักกลับมาเขาก็สตาร์ทติดไปได้ทุกอย่างปกติไฟก็ดับลง
ครับ อ่าอ่าก็พูดง่ายๆเรื่องความร้อน
ครับ ครับ
ถ้ามันเตือนก็แค่จอดนะครับระบบมันถึง
ใช่ครับ
sensitive ว่าเตือน
ฮะ
ก็แปลว่าจอดบางอย่างอ่ะถ้าไฟอะไรมันเตือนขึ้นมาคุณก็ดูตำราแล้วกันเส้น
ฮะ ครับ
ไฟเครื่องส่วนใหญ่ ก็ภาพรวมของเครื่องถ้าเป็นไฟเกียร์ก็เกี่ยวกับเรื่องเกียร์ใช่ไหมครับไฟน้ำก็
ฮะ
น้ำอะไรประเภทนี้ก็
น้ำครับ
บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ดันเขาดันดอย
ฮะ
นะครับบางคนก็มาฟังคลิปผมก็บอกอุ้ยตลกนะบกแม่งตลก ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยคุณวิ่งอยู่ภาคกลาง
ใช่ครับ
นะครับคุณ ลองดันดอยแม่ฮ่องสอนดูนะครับวิ่งมาจากสักเอาแค่ตากก็พอกินข้าวตากแล้วขึ้นแม่ฮ่องสอนเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องนะฮะแล้วถ้าเจอเทศกาลรถมันติด
ฮะ ครับ ฮะ ใช่ครับ
ลมมันไม่ผ่านใช่ไหมพี่
ฮะความร้อนมันสะสมถึงแม้ว่ามันจะมีพัดลมข้างหน้าเครื่องก็จริงอะนะมันจะดึงอยู่แล้วมันก็ระบายไม่ดีเพราะด้วยอากาศมันร้อน
น็อก ครับ ครับผมครับที่ผมกล้าพูดเนี่ยพี่ปูเพราะว่าผมส่วนตัวก็เจอมาแล้วแล้วก็เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่เดินทางด้วยกันก็เจอมาแล้วคาสายตาผมก็เจอมาแล้ว
ครับ ฮะ
ช่วยเหลือเขาก็เจอมาแล้วนะครับผมก็บอกไม่มีอะไรพี่เขาอยากให้เราพักกินกาแฟ <laughs> เขาอยากให้เราจอดนะครับเปิดฝากระโปรงยืนคุยกันข้างทาง
ครับ จุยก่อน
นะจุ้ยกันข้างทางใครชอบสูบบุหรี่ก็คุยกันไปก่อนนะครับอย่างนั้นแหละนะฮะประมาณนั้นพักรถเสร็จสตาร์ทมันก็หายก็วิ่งได้ต่อ
ใช่ครับวิ่งได้ต่อ
เดี๋ยวนี้ระบบมันตัดกำลัง
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตัดบอกถ้าพูดตรงๆว่าถ้ามึงไม่ให้กูตัดกูพังนะ
ฮะ สมัยก่อนมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์กันน็อก
<laughs>
อะไรที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์
ครับผม
ครับก่อนที่ว่าเครื่องยนต์จะเสียหายมากกว่านี้
ครับผมอันนั้นก็คือเรื่องของการดูแลรถยนต์จริงๆการดูแลรถยนต์นี่มันมีรายละเอียดหลายอย่าง
ครับ
ทุกอย่างที่รถยนต์นี้พอออกจากป้ายแดง มันก็จะอืดลงอืดลงอืดลงไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรครับ
มัน
น้ำมันก็ไหลอาจจะดีเซลตั้งแต่อะไรนะกองหยาบ
ครับ
ที่อยู่ในถังอาจจะเริ่มตัน
ฮะ
มามันไปไหนอีกพี่
มาถึงกองโซล่า
กองโซล่าที่เราเปลี่ยนบ่อยๆ
ครับ ครับ
บางคนบอกกองโซล่าเปลี่ยนแล้วแต่นั่น20 ปียังไม่เคยเปลี่ยน
ฮะ
ก็ไปได้อีก
ครับ
นะครับ แล้วก็น้ำมันดีเซลเราก็จะพูดว่าให้เติมน้ำมันดีๆ ก็พูดยากนะมันก็มีแค่ 2ชนิดเองอะ
พูดยากครับ ฮะ
B7 กับพรีเมียม
คือด้วยดีเซลรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะมีปั๊มติ๊กแล้วไง
อืม
คือว่าปั๊มน้ำมันเองไม่ต้องมาแยกแยกเหมือนสมัยก่อนเท่าไหร่
นี่ของผมไม่มีของผมไม่มีเพราะเป็นปั๊มแยก
ไม่มีครับแต่ว่า ยังแยกอยู่ได้
ด้านไหนดีกว่ากันนะพี่
มันดีอย่างเสียอย่าง
อ่าอ่า
ครับยังมีปั๊มติ๊ก ถามว่ามีโอกาสเสียมันมี
อ่าร้านไหนทนกว่ากัน
โอ้สมัยก่อนมันก็แยกเอาอ่ะ
ของผมยังแยกอยู่เลยรถยนต์รีโวรุ่นใหม่ยังแยกอยู่ไหม
ครับ
แยก
ก็ถ้าเป็นยังเป็นโฉมนี้ก็ยังแยกอยู่
ถ้าเป็นลันเจอร์เป็นปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊กเลย
รถใหม่ๆก็ปั๊ม
เทเลเบเซอร์ก็ปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊กเพราะฉะนั้นปั๊มติ๊กก็มีอายุอีก
ใช่ครับ
ถ้าระบบข้างในมันเสีย
คือปั๊มติ๊กดีเซลเนี่ยค่อนข้างจะดีอย่างดีกว่าของเบนซินตรงที่ว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมันเหนียว
ครับ
มันไม่แห้งเหมือนเบนซิน
อืม อ๋อเออ
ถ้าเบนซินเนี่ยบางคนชอบปล่อยน้ำมันหมดถังเนี่ยโอกาสปั๊มติ๊กจะเสีย
อืมอืมอืม
ถ้าพวกที่เคยใช้รถยุโรปพวกเบนซ์รุ่นเก่าๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ปั๊มติ๊กเบนซ์เนี่ยจะชอบเสียบ่อย เพราะมันอยู่นอกถัง
ถ้าอย่างนั้นที่บูกำลังจะบอกว่าคนที่ขับรถเบนซินอย่าให้น้ำมัน
ครับ แห้ง
อย่าแห้ง
ครับ
ควรใจท่วมปั๊มติ๊กเหรอ
ใช่ครับคือให้เหลือสักขีดหนึ่งมันอยู่ในถังไง
ปั๊มติ๊กมันอยู่ไหน อ๋อ
ครับ
ขีดหนึ่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะมันก็ถังมันแบนเนาะ
ครับ
มันก็อาจจะอยู่แค่ปลาย
คือมันจะอยู่ในน้ำมันอ่ะ
ๆอ่าอ่า
ปั๊ม นะคือให้มันแช่น้ำมันไว้เนี่ยมันจะดีกว่า
อ๋อครับครับเอฟของผมนี่พี่ปูไม่รู้วิตกจริตนะแต่ผมเป็นคนที่
ครับ
น้ำมันที่บ้านพยายามจะไม่ให้เหลือต่ำกว่า ขีดสองขีดคือถ้าสองขีดเนี่ย
ครับ
ผมก็เข้าปั๊มละ
อ่า
แล้วก็เติมเติมให้มันเต็มตลอดเติมให้มันเต็มตลอดเพราะอะไรบางทีอันนี้ส่วนตัวผมนะโลกมันจะถล่มพี่เขื่อนมันแตก
ครับ อ่า
เขื่อนมันแตกมันน้ำมันมาแล้วพี่
ฮะ
<laughs> จินตนาการสำคัญไหม แม่งจะหนีอยู่แล้วน้ำมันเสือกเหลือแดงวาบ
หมด
<laughs> คือสมมติเขื่อนแม่กวงแม่งแตกกับปากหมาอย่างงี้ <laughs> เขื่อนแม่กวงแม่งแตกผมต้องอพยพ
อ่า
รถแม่งน้ำมันเหลือขีดเดียว
ใช่ครับ
แล้วผมจะไปไหนได้พี่
อ่า
มันก็ไปปั๊มไม่ได้อีกนะอันนี้ผมคิดส่วนตัวดูหนังพวกโลกถล่มบ่อย
อ่า <laughs>
จินตนาการมันสูงก็เลยกลับบ้านมาก็ เติมพยายามเติมให้มันเต็มเต็มไว้ตลอดบางทีลูกไม่สบาย
ครับ อ่า
โรงพยาบาลนี้ขับขับไปคิดดูนะพี่ปูลูกไม่สบายแม่งขับไปกลางทางน้ำมันหมดไม่รู้จะโทษใครเลยนอกจากโทษตัวเราเองว่าโอ้โหมันโง่โทษทีโง่ชิบหาย
ใช่ครับ ต้องเตรียมพร้อมไว้ดีกว่า
อะไรประมาณนี้ลูกเกิดขาหักสมมตินะไปอยู่นู้นเขาบอกให้ไปโรงพยาบาลในเมือง
อืม
ไปขาหักอยู่ที่อำเภอเวียงแหง
อื
แล้วต้องขับกลับมาที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
อ่า
ปั๊มน้ำมันตอนตีหนึ่งมันปิด
ใช่ครับ
อ้าวตายเลยกู ไม่รู้จะโทษใคร
จะเติมที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้จะโทษใครบางทีน้ำมันอ๋อเขายัง มาไม่ถึงมันหมด
ฮะ
ก็มีอีกนะ
มีครับ
น้ำมันขับเข้าไปปั๊มเจอปั๊มคิดว่าจะมีน้ำมันเด็กปั๊มบอกน้ำมันหมดโอ้โหแม่งเซ็งอีกเนาะอ่ะคุยนอกเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับการดูแลรถยนต์เนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับกล้องแป๊บนึง นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่สั้นนะ20 นาทีคุยกับพี่ปูนะครับผมกับพี่ปูเนี่ยคุยกันเนี่ยด้นสดตลอดนะสคริปต์ดูเนี่ยไม่มีนะไม่มีนะไม่มีเลยครับถามกันสดๆถามไปตามจินตนาการแล้วผมก็ได้ความรู้ไปเรื่อยๆคือไม่เข้าใจผมก็ถามไม่เข้าใจผมก็ถามนะครับผมไม่ได้จบช่างยนต์มาผมจบช่างถามมานะครับแล้วพ่อบ้านหลายคนนะผมก็คิดว่า ถ้าได้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เทสรถใหม่เลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้เอารถใหม่ไปทดสอบไม่รู้จะทดสอบยังไงอ่ะทดสอบก็ต้องยอต้องชมนะครับติก็ไม่ได้เอาเป็นว่าผมบำรุงรถที่บ้านดีกว่านะครับบำรุงแล้วก็มาคุยแล้วก็ดูแลกันไปถามว่าเราจำเป็นต้องขายรถคันเก่าซื้อคันใหม่ไหมก็ไม่จำเป็นแต่ถ้ามีเหลือก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าสมมุติเราต้องการบำรุงผมว่าการบำรุงรถเนี่ยมันเป็นศิลปะนะ ศิลปะบำรุงให้มันอยู่กับเรานานๆผมอยากให้มันผ่านล้านโล2 ล้านโลนะครับสำหรับรถยนต์ของผมนะนี่ก็ต้องขอบคุณพี่ปูมากนะครับผม
ครับ
มีอะไรก็ WP Oil Plus นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับขึ้นเบอร์โทรมานะใครอยู่ กรุงเทพหรืออยู่ภาคอื่นๆพี่ปูเขาจำหน่ายพวก Liqui Moly นะครับอุดหนุนด้วยการสั่งส่งไปรษณีย์ไหม
ส่งครับส่งแฟกซ์ส่วนใหญ่ส่งแฟกซ์
ส่ง ส่งแฟกซ์
แฟกซ์แฟกซ์
อ๋อแฟกซ์ <laughs> หรือว่าส่งแฟกซ์ <laughs> ส่งคือส่งนะครับก็คืออุดหนุนกันมานะครับกระป๋อง2กระป๋องนะครับบางทีก็จะได้เขาเรียกค่าที่ปรึกษานะครับ ก็อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามานะครับ เพราะว่าแกก็บางคนบอกอยากอยู่ภาคใต้มีไหมลูกค้าจากภาคใต้
มีครับมีก็โทรขึ้นมาสั่งหลายหลายคน
อ๋อนะครับนี่อีสานอย่างเงี้ย
ครับ อีสานมี
บาง
บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
แล้วบางคนมาเที่ยว เชียงใหม่นี่แวะมาหามีไหม
เยอะครับ
อ๋อนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะพี่ปูแกก็อยู่ตรงนี้ก็ เห็นคลิปคู่กันตลอดนะพี่ปูปีนี้อายุเท่าไหร่
60แล้วฮะ
60แล้วนะใครที่ยังไม่มาบริการพี่ปูจะบริการถึงอายุ90นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า90แล้วพี่ปูจะไม่บริการแล้วนะผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี